ไม่ได้คิดจะตั้งใจเรียนเจอเด็กพิการรู้สึกเริ่มสงสารก็พยายามที่จะช่วยเหลือกล้ามเนื้อมัดเล็กกล้ามเนื้อมัดใหญ่ความเป็นไทย ไม่ได้คิดจะตั้งใจเรียนเพราะวิชาเอกการศึกษาพิเศษคิดว่าการศึกษาพิเศษเนี่ย จะไปสอนเด็กอีกรูปแบบหนึ่งมีโอกาสครั้งหนึ่งได้ไปดูไปดูศึกษาดูงานที่สวนดุสิตก็เจอเด็ก พิการหลายๆคนรู้สึกเริ่มสงสารแล้วก็มีความรักให้กับเขาเลือกที่จะเรียนต่อเลยเพื่อที่จะมาช่วย พัฒนาน้องๆพัฒนาเด็กๆไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยที่เป็นผู้พิการเราก็พยายามที่จะช่วยเหลือกิจกรรมตามทักษะ ของน้องๆเป็นกิจกรรมในเรื่องของกล้ามเนื้อมัดเล็กกล้ามเนื้อมัดใหญ่กิจกรรมฝึกสมาธิกิจกรรมวิชาการกิจกรรมดำรงชีพสอนในเรื่องรักความเป็นไทยเด็กๆเนี่ยก็จะรู้จักเคารพธงชาติสวดมนต์แผ่เมตตาหลังจากตรงนั้นแล้วเนี่ยเราใช้กิจกรรมโดยการเคลื่อนไหวฝึกสมาธิน้องๆฝึกทักษะน้องๆให้น้องๆเนี่ยได้รู้จักทักษะที่ตัวเองมีพัฒนาการช้าเพื่อเราจะทำให้น้องเสริมสร้างพัฒนาการให้น้องอยู่ในสังคมได้แล้วก็ทำกิจกรรมกับผู้อื่นได้เอาเปลือกหอยมาเพ้นนะครับเหมือนที่อยู่ตรงนี้เอาเปลือกหอยมาเพ้นเนี่ยเราฝึกทักษะอาชีพของน้องๆศูนย์เราเนี่ยตั้งอยู่ข้างหลังตึกน้องก็จะเป็นภูเขาข้างหน้าจะเป็นทะเลอะไรที่มันง่ายสำหรับเด็กและเรียนรู้ง่ายๆสำหรับเด็กเนี่ยเราก็พยายาม ดึงเข้ามาเพื่อให้เกิดประโยชน์กับน้องๆในหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้วยนะครับโดยเอาเปลือกหอยเนี่ยมาทำเป็นพวงกุญแจ นะน้องๆก็จะได้รายได้ตรงนี้อีกส่วนหนึ่งนะครับเพื่อเอาไปใช้ในการดำรงชีวิตได้หน่วยบริการคลองใหญ่นะครับต้องขอบคุณท่านผอ.ประวิตรเรืองเดชนะครับท่านผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดตราดนะครับแล้วก็ ท่านศิลปภาทิพโพ ท่านรองผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดตราดนะครับท่านก็ได้เมตตาไม่ใช่ตัวผมคนเดียวที่จะพัฒนาน้องๆก็มีคุณครูพี่เลี้ยงนะครับทั้งสองท่านต้องขอบคุณ ก็มีใจรักนะครับมาช่วยเหลือดูแล นะครับเสียสละเวลามาช่วยเหลือดูแลน้องๆนะครับก็เป็นบุญเป็นกุศลอีกหนึ่งอย่างครับ